จังหวัดหนองคาย สัมมนากัญชากัญชงใช้อย่างไรถึงจะปลอดภัย คณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎร จัดโครงการสัมมนาเรื่อง กัญชากัญชง ใช้อย่างไรถึงปลอดภัยและได้ประโยชน์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการบริโภค ตลอดจนเร่งรณรงค์ให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงประโยชน์และโทษของกัญชากัญชง รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชง วันที่ 19 มิถุนายน 2565 ที่ห้องประชุมโรงเรียนค่ายบกหวานวิทยา ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเรื่อง กัญชากัญชง ใช้อย่างไรถึงปลอดภัยและได้ประโยชน์ ที่คณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค สภาผู้แทนราษฎรจัดให้มีขึ้น นายอัศจรรย์ เณรฐานันท์ อนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทาง และข้อเสนอแนะเพื่อการแก้ไขปัญหาของการคุ้มครองผู้บริโภค ในนามของคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภค สภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่า การสัมมนาครั้งนี้มีความประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการบริโภค ตลอดจนเร่งรณรงค์ให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงประโยชน์และโทษของกัญชากัญชง รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชง และคาดหวังว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาสามารถได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการบริโภค ตลอดจนสามารถอธิบาย หรือให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของกัญชากัญชง แก่เพื่อนครอบครัวและชุมชนได้ รวมทั้งสามารถเลือกซื้อเลือกบริโภค รวมถึงใช้สินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับกัญชากัญชงได้อย่างเหมาะสมถูกต้องและปลอดภัยต่อไป ผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วย ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตลอดจนผู้ที่สนใจในจังหวัดหนองคาย รวมทั้งสิ้นกว่า 300 คน การสัมมนาในครั้งนี้ นายแพทย์มารุต มัสยวานิช ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎร ยังได้บรรยายเรื่อง ความเป็นมาของนโยบายในการกำหนดให้ประชาชนสามารถเข้าถึงกัญชากัญชงได้ในลักษณะเสรี นายอิทธิพล กิติคุณ บรรยายเรื่อง ความปลอดภัยของกัญชาตามมาตรฐานสากล และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย ยังได้อภิปรายเรื่อง ความรู้ความเข้าใจกับคุณภาพมาตรฐานที่ถูกต้องเกี่ยวกับกัญชากัญชง และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชง อีกทั้งยังมีการแจกต้นกล้ากัญชาให้กับผู้นำชุมชนและผู้เข้าร่วมสัมมนาอีกด้วย จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน